โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมตัวทอย nt นะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามนะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคลิปนี้มันคืออะไรคือผมจะเล่าคร่าวๆอย่างเงี้ยไอ้ติงมาเนี่ยไอ้วัดเซาหลินแต่ผมทรงอะไรวะ
<laughs> กินอยู่แล้วมึงก็แซวกูตอนที่กูทำผมหยิกอันนี้กูตัดออกมึงก็แซวกูอีกต้องการอะไรวะ
วันนี้
เออ
กูเนี่ยตื่นมาประมาณเอ่อตีสาม
อ่ะ
แล้วกูไปนั่งเล่นเกม ฟรีไฟ แล้วมันมีน้องกูคนหนึ่งที่อยู่ใน clan เนี่ยคือจะเล่าคร่าวๆอย่างเงี้ยไอ้ไอ้อยู่กับกูในเหตุการณ์คือกูนั่งเล่นเกมอยู่แล้วมันมีน้องกูคนหนึ่งที่อยู่ใน clan เนี่ยมันมีพี่สาวแล้วเขาไปเล่นเกมกันไอ้หรั่งเอารหัสมึงไปเล่นแล้วไปต่อพี่สาวเขาพูดทำนองไหนไอ้พูด
แบบไอ้ดอแบบว่าอยากได้เขาเป็นเมีย
จริง
<laughs> ใช่เหรอ
เออแล้วผู้หญิงมันแบบ feel แบบเล่นด้วยแบบเขาใจแบบหยอกๆอ่ะคือแบบเวลาผู้หญิงล้มอย่างเงี้ยแบบเล่น
เออเออ
ฟรีไฟ ไงเวลาผู้หญิงโดนยิงล้มมันก็จะแบบว่าใครทำหวานใจกูวะแล้วก็เข้าไปช่วยแล้วก็แบบด่าด่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะความคืออะไรรู้ไหมความคือรหัสมึง
เออใช่เอารหัสกูไปเล่นอีกเหรอ
เออเพราะว่าผมผมผมยึดโทรศัพท์ไอ้หรั่งไว้แล้วนะครับแต่ว่าไปเล่นเครื่องไอ้ตีนี่แหละคือของแล้วผัวมันโทรมาด่าเมื่อเช้าถามไอ้ไอ้ผัวมันโทรมาด่าถามไอ้ไอ้ดิโทรโทรบอกว่าเออเนี่ยมึงฝากดูแลน้องมึงหน่อยนะไอ้เล่นน่ะกูไม่ว่าหรอกแต่อย่าแต่อย่าเกินเลย
คือคือคือมันคือมันอันนี้ด้วยไงคือมันจีบด้วยไง
เอา ไอ้หรั่งเนี่ยนะ
ไอ้หรั่งมันไม่ทำหรอกมึงมึงอย่าบ้า
กูว่างั้นแหละไอ้หรั่งไม่คงไม่ทำหรอก
มามามากูกูกูไม่เล่นด้วย
โอ้มันเด็กไอ้มึงจะไปแคร์อะไรแล้วมันเด็ก
ดูมันหน่อย
แล้วแล้วมึงใครแฟนมึงใครน้องกูไม่ไปยุ่งหรอก
เออแฟนมึงใครอ่ะมึงก็ใจเย็นมึงก็ใจเย็นก่อน
แล้วมันเป็นเด็กมึงไม่ได้รู้แล้วมันพูดเล่นพูดอะไรมึงไม่แยกแยะวะแล้วน้องกูมันไปทำอะไรผิดมันก็พูดเล่นอะไรของมัน
มัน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 ไม่ได้พูดเล่นนะไอ้เนี่ยมันเอาจริงไง
มันจีบแฟนมึงเหรอมึงเอาหน้าแฟนมึงมาให้กูดูดิ
สองวันแล้วไอ้เหี้ย
มึงก็บอกดิไม่ใช่น้องผม
ไม่ก็ปก
นี่แม่งกระทืบโดนกระทืบนะ
ปกป้องมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกมันออกมามันจะพูดอะไรไหมฮะ
ใช่
ใช่เหรอ
เออ
อะไร
เออเออ
มีมึงคอยดู
สเต็ปเดิม
มึงคอยดูไอ้มึงมึงคอยไปขู่มันมึงทำอะไรไว้มึงออกมานี่
ไอ้หรั่ง มานี่ดิมึงไปทำอะไรไว้มีปัญหาแล้วมึงอ่ะ
ทำอะไร
โดนแน่มึงโดน
มึงไปทำอะไรไว้
ทำอะไร
มึงไปล่อเมียใครเขา
ฮะ
มึงไปจีบเมียใครเขา
ในเกมอ่ะ
ใน ฟรีไฟ อ่ะ
ก็คุยกันอยู่เฉย
ไม่มีคุยเฉยๆไม่มี
มีคนมาฟ้อง
ว่าแบบเวลายิงดาวแล้วมึงไปบอกว่าใครทำหวานใจกูว่าเงี้ยมึงพูดลงไปได้ไงวะมึงรู้ไหมมันเสี่ยวขนาดไหนผัวมันโทรมาด่าพวกกูเมื่อเช้าเนี่ย
หามึงยังไม่ถอกเลยมึงยัง
มึงไปทำอย่างนั้นทำไมวะแล้วรหัสไอ้ตีด้วยประเด็นอะ
เออเขาไม่กระทืบกูก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ย
แล้วหัวโลนๆอย่างงี้ไอ้หรั่ง
อะไร
มึงทำอย่างนั้นทำไม
เออ
ก็ทำเฉย
โอ้มันไม่มีหรอกทำเฉยๆต้องหวังบ้างแหละมึง
นิดหน่อยแหละจิ้มอ่ะ
หัวจุ่มๆเหรอ มึงหวังใช่ไหมไอ้หรั่งแล้วเสียงโคตรน่ารักอะจริงๆเออไม่ใช่
มึงก็เลยไปจีบต่อ
หมาก็ติดผักแล้วเกินคนก็เอาเขาด้วยเหรอ
ไอ้เฮียดีวะ
มันเป็น
มึงทำแบบนั้นทำไมวะ
มันเป็นฤดู
แล้วดูต่างประเทศมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ไอ้หรั่งมึงรู้อะไรบ้างดิมึงจะเป็น
ชีวิตมึงเนี่ยใครมันบงการไว้
ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้
มึงจะเป็นเหมือนไอ้นั่นที่ว่ามันไม่รู้สักอย่าง
อะไรไอ้ปะนะ
นั่งสับพงกอยู่อย่างนั้นแหละกูไม่ตบกระมุนเท่าไหร่แล้ว
เออ
ชีวิตมึงเนี่ยใครมันบงการไว้ไม่รู้อย่างเลยนะ
เขาบอกว่าไม่มีนี่
ไม่มีอะไรไม่มีแฟน
เออ
นั่นแหละเขาหลอกมึงอ่ะชอบเขาไหมเอาตรงๆเลยไม่ผิดการชอบคนนึงไม่ผิด
ชอบ
ชอบแล้วก็แบบแบบ feel แบบเวลาคนยิงดาวแล้วมึงพูดว่าไงนะ
เนี่ยเวลาเขาล้มอย่างเงี้ย
แล้วเขาล้ม
ใครทำคนของกู
นี่ใครทำคนของกูยังไง
เอางี้ผัวมันโทรมาด่าพี่เมื่อเช้า
ใครผัว
ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อมันบุคคลนิรนามอ่ะโปรไฟล์มันก็แบบเป็นดำๆอ่ะ
แล้วมันรู้เบอร์พี่ได้ไงวะ
อ๋อ
โทรเฟซเออแล้วมันก็บล็อกหนีไปละโทรมาบอกว่าเนี่ยฝากดูน้องมึงหน่อย
มันเจอตีนกูแน่ไอ้เหี้ย
เก่าเหลือเกิน
เก่าแท้มึงจะไปถีบผัวเขาเนี่ย
ตัวท่านลูกหมานี่ มึงเคยเจอหน้าผู้หญิงไหม
ไม่
มันเคยเจอแล้วเคลลี่ไงใน
โอ้โห
หน้าต่างนั่นแหละมันจีบไอ้ยายเขียนนี่
ลงมานี่ดิ
มันจะมาบุกถึงบ้านแล้วเมื่อเช้า
มาดิเดี๋ยวตีนยัดหน้าแม่ง
ไอ้
อุ้ย
ไอ้เหี้ยถ้ามาแล้วกูบอกเลยนะหงอยเป็นหมาต้อง
ไม่ไหวหนูวิ่งออกไปก็โดนถีบหน้าไปเลย
เออ
จีบหน้ามันอ่ะนะ
ถีบหน้าแม่พี่ไอ้
เอาแล้วแม่กูทำอะไรผิด
ไม่รู้เลย
ที่หลังเอาเล่นเอาใช้รหัสตัวเองเล่นนุ่น
เออก็ได้
ก็รหัสกูมันเทพแล้วไงสาวๆมันต้องติดแหละมันชอบแต่งตัวให้กูโคตรปัญญาอ่อนครั้งนึงกูสั่งสอนมันไปรอบนึงแล้วกูโมโหกูด่าไปรอบนึงอย่าแต่งตัวของกูแบบนี้มันก็ยังแต่งอ่ะ
เจ๋งเลยอะ ล่าสุด
ไอ้ไอ้
เออล่าสุดผมยังเห็นมันแต่งอยู่เลย
ไอ้จีบอกว่าไอ้หลังเปลี่ยนตัวกูอีกยังกังเลยแต่งตัวในสไตล์มึงนี่เนาะเว้ยไอ้ไอ้เคีย
มันมัน
ใครอยากเล่น ฟรีไฟ แล้วแบบมาถึงแล้วแบบศัตรูเห็นเลยให้เนี่ยแต่งให้
หลบข้างเสาก็ไม่ได้
แต่งแบบมึงอยู่สุด map ก็คนก็เห็นอ่ะ แต่งยังไงให้แบบไม่แอบอ่ะให้ให้ให้แบบไม่เป็นสายลับอ่ะ
เมื่อเช้ามันมันตื่นตอนไหนเมื่อเช้าเนี่ย
สิบโมง
เออสิบโมง
สิบโมง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ตื่นสายนะไอ้ไอ้
ทำไมมึงตื่นสายอย่างนี้มึงติดเกมหนักใช่ไหมปกติมึงตื่นหกโมงมึงต้องไปโรงเรียนไอ้
แต่เมื่อคืนนอนเกือบเที่ยงคืนอ่ะ
อ้าว
โอ้โหกูเพิ่งรู้อะ ไอ้จีไหน
พี่ดื้อ
ใครก็มาทิ้งมากินได้นะ
ไอ้หลังกินเนี่ย
ไม่กินนะ
ไอ้หลังกิน
ไม่กิน
มึงแดกดิไอ้เหี้ยอาหารมื้อเย็น
เออเดี๋ยวสิวขึ้น
ขอโทษกินแล้วน้อง
โอ้โห ฝาเลยอ่ะ
ไม่กล้าจับเลย
ไอ้ ไอ้กูเข่าต่อยแม่ง
แก๊งเราไม่ใช่แบบนี้เว้ย
เออ
เดียว
มึงเคลียร์เลยมึงจะไปล่อเมียเขาทำไม
ต้องถามพี่อะว่าพี่รู้เรื่องไหม
ไอ้นี่เบากูไอ้เกีย
โน้ตเลย
มึงทำอะไรมึงรู้สึกผิดบ้างไหม
โอ้ยเนาะ
น้อยไอ้คนบ้านเฮาเหรอ เคยโดนรถบังคับเขกหน้าไหมไอ้สัตว์กูถามแค่นี้พลาสติกเนี่ยเข้าดั้งกูบอกเลย
ไม่เคยและก็ไม่อยาก
ไอ้นี่ย้อนแย้งกูสเตนยิบหายเลยว่ะแล้วมึงรู้สึกผิดบ้างไหมมึงทำคนอื่นเขานะ
โอ้ยเนาะ
มึงไปล่อเมียเขาทำไมตอบก่อน
อ่ะเขาก็บอกว่าไม่มีนี่
ไม่มีผัวไม่ให้มีผัวไม่มีใครไอ้นี่ก็เลยแบบฟังยังไม่ทันขาดคำ
ต้องเห็นหน้าก่อนแล้วค่อยไปจีบเขาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มาแบบสภาพแบบกังมาเลยอ่ะมึงเอาไหมล่ะ
มันย้อนเนี่ย สบายแบบไหน
กังเลยเหมือนมันเนี่ยได้อยู่
เอ้ยแต่มันอยู่กันได้นะสมมติกังแบบเนี้ย
เกียน แล้วเสื้อมึงทำอะไรมาวะไอ้ละ
ไม่รู้
ทำไมที่พี่ซื้อให้ด้วย รู้ไหมเมื่อเช้าเดินเข้ามาหาผมพี่ทำไมเสื้อหนูมันสกปรกอย่างนี้วะบอกแล้วดูมึงเล่นแทบจะมุดคูน้ำอยู่เลยวันวันไอ้ เอ้ย พูดแล้วแม่งขึ้นทุกวินาทีเลย
กูไม่อยากจะใช้
รอบนี้ถึงมือพี่ตีแล้วกูหมด
แล้วไอ้ตีไม่อยากเข้าไปอีกด้วย
ฟาด เออฮะกูไม่ได้อยู่ในคุก
มึงทำอย่างนั้นทำไม
เขาบอกไม่มี
ไม่เกี่ยวหรอกเขาไม่มีแสดงว่าเขาแบบว่า
มี
มีเขาหลอก
คนที่บอกคนที่บอกไม่มีก็คือมี
ที่เขาบอกไม่มีคือเขาจะล่อมึงให้มึงไปโดนผัวเขาต่อยมึงจะเอาไงกับชีวิตมึงเนี่ยมึงไปไหนมึงโดนกระทืบกูไม่ช่วยนะแบบมึงไปสามมึงสี่เงี้ยเขาเดินมากระชากคอเสื้อมึงต่อยเลย
โดนก็ยิ้วปีก
ถ่ายได้หลังไว้เพราะกูจะทำอะไรบางอย่าง
ทำไรแล้วทำไมต้องมาถ่ายหน้าแบบนี้
ไม่ต้องถามสักเรื่องเลย
ขอดูฟันหน่อย
ไปอย่าถามอ่ะ
เออ
ดูฟันนี่พี่เจมส์ขอดูฟัน
อีกแล้วดูทุกคลิปเลย
ดูอะไรนักหนาวะถามดิ
โอ้ยงอนแล้ว อย่าให้น้องงอน
มึงยังงอนทำไมเนี่ยไม่งอนอีผู้หญิงคนนั้นดีกว่าที่บอกว่าไม่มีแฟนอ่ะ
เอามึงจะร้องทำไมหลัง
ขอดูฟันร้องไห้เนาะเป็นอะไร
เศร้าเนาะมัน
ไอ้หลังมึงจะร้องทำไม
หาคนอื่นก็ได้
เขาไม่รักเออเขาไม่รักก็มึงก็หาคนอื่นดิวะ
คนในเกมอ่ะมันไม่จริงใจแบบนี้หรอก
ผู้หญิงคนเดียวโหมึงออกจะหล่อหลักการ
คนในเกมมึงยังไม่เคยเห็นหน้าเลย
เออ
เวลาจะคุยกับเขาอ่ะ
เออ
เอ้าไม่เคยเห็นข่าวแล้วคนในเกมรักกันต้องแต่งงานกัน
ก็รู้แต่นี่มันยังเด็กอยู่ไงมันโดนเขา
ไม่แต่
ไอ้นี่ก็
ทิ้งแล้วก็อย่างเงี้ยแหละ
ให้เขาหลอกไปวันๆ
อุ้ย
ถ้ามึงมี wallet นี่โอนไปให้เขายับยูยี่แน่กูว่า
อย่าบอกนะเอา wallet ไปโอนมันหมดแล้ว
ไม่มีใครจริงใจเท่าพวกพี่แล้วพวกพี่จริงใจกับเองสุดแล้ว
แล้วมันหายากไหมล่ะพี่
หาอะไร
คนหนูจะหาได้อ่ะ
หาอะไร
หาสาวเงี้ยนะ
โอ้ยเดี๋ยวพวกกูหาให้กิ้งเดียวเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวพี่หาให้เอาเปล่าอยากได้สไตล์ไหนอะ
ไม่ถ้าเกิดมึงอยากหาสาวได้ไวไหมมึงเปลี่ยนตัวให้มันดีๆหน่อย
มึงมีหมวกเอฟป่ะอย่างนั้นไม่ได้แล้วสาวไม่ชอบ
นี่
มีผมมีผมขาวอยู่ผมขาว
เออ
มึง
โอป้า
เพื่อนหนูจะให้รหัสอยู่พี่
หาฟีฟายอะนะ
รหัสเฟซบุ๊ก
เอาไปทำอะไรล่ะ
มึงฟังกู
มึงจะสร้างเฟซใหม่อ่ะ
มึงต้องมีเกาะทองก่อนวะ
ขาสั้น ขาดหลายอย่างเลยเนี่ย
กล้ามทองเหรอ
เออกล้ามทองอย่างนั้นนะมึงมีเปล่าไม่มีสาวไม่เอาหรอก
เท่สำหรับมึงนี่สำหรับกูมากเลยนะ
เอ้ยเหยียดนะเหยียด
แต่ไหนมันก็เท่หมดเลยไอ้ไม่ต้องขำ
พี่ตียังไม่ชอบเลยขนาดพี่ยังไม่ชอบ
กูชอบใครบอกว่ากูไม่ชอบ
เปลี่ยนไปตามของเขาเฉยๆนี่
ใช่ใช่น้อง
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
อวยอวยไอ้นี่อวยด้วย
ใช่
ถึงว่าเนาะหาสาวช่วงโควิดนี่ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตา <laughs> เล็งเอาอย่างเดียวว่าเล่นในเกมเอา
มึงต้องเปิด stream เว้ยเอาเปล่าจัด
อืม
stream ให้
พูดไม่หยุดได้จัด stream ให้มันว่ะ
เอาเปล่า
พูดทั้งวันน่ะ
stream ไหมถามคนดูให้ผม
เมื่อเช้าผมนั่ง
stream ไหมเดี๋ยวจัด stream ให้
ทุกคนให้ผม stream ไหม
ไม่
คอมเมนต์มา
มันเล่นเกมอยู่อะในเข้าหมดเนี่ยไอฟรีสไตล์อะไม่มีคนคุยกับมันมันคุยอยู่คนเดียวอะเอาไหมว่าไงนะเอาไหมไอ้เหี้ยแล้วก็มันคุยอยู่คนเดียวอะ
เมื่อเช้านี่นอนนั่งดูทีวีดูไอ้เขาจีบกันนั่นแหละเหมือนเดิมนั่นแหละ
เออแล้วก็มี
ไม่รู้เขาเขินเขาบิดตัวเบี้ยวตัวบิดเลยเคาะบงเคาะโซฟา
ดู ดู TikTok อ่ะ TikTok ฟรีไฟอ่ะ
อืม
ที่มันชอบทำแบบอะไรที่เท่อะใส่เพลงอ่ะ
สไตล์อ่ะ
อืม
กูงงชิบหายหรือนั่งดู Free Fire แล้วก็อยู่เงี้ยยี่โป้งป้างโป้งป้างทุบโซฟามึงเป็นมากป่ะ
เออ เราเราทุกคนฟังที่รอบนั้นอ่ะที่มันดิ้นไปดิ้นมาดูโทรทัศน์อยู่อ่ะ
หัวโขก
ดิ้นดิ้นไปดิ้นมาไว้ดิ้นไม่หยุดดูโทรทัศน์อยู่ดิ้นไม่หยุดหัวไปโขกกับกำแพงปึ้งแล้วพักพวกร้องไห้ไอ้เหี้ย
ร้อง
ทำเองร้องเองอ่ะ
พูดไม่หยุดเลยนะเว้ยผมนั่งเล่นคอมขนาดผมเปิดเสียงคอมพี่ตีสุดแล้วแม่งยังพูดแทรกเข้ามาในหูฟัง
เสียงโคตรแจ๋วอ่ะเสียงมันแจ๋วมาก
พี่ไอ้ดูไอ้เฮียนี่มันทำอีกแล้ว
ไอ้หลังคิ้วมึงติดกันเหรอนะดูดิทุกคนสู้
คนเสียคิวคนขี้โกง
ไม่ใช่คนที่โกงหรอกหาไอ้เดี๋ยวพวกเจ้าชู้อะไรเงี้ย
อืม เออขี้เจ้าชู้
มันเจ้าชู้จริงมันเตาะทุกคนน่ะ
อ่ะดูสิกล้ามมันต้องทำไงบ้าง
อะไรเนี่ยพี่เจมส์
เอ้าก็ถ่ายมุม
แล้วน้องแอมแปร์
ฮะ
น้องเอ็มแปร
อันนั้นรักเก่าเหรอ
ใครอีกล่ะ
ไม่ในแชทมึงไง
นี่ใครอีกล่ะ
ในแชทเฟซอ่ะ
ลืมไปหมดแล้ว
ตอนนี้มีแต่ใคร
ไม่มีเลย
ไม่มีสมองว่างเปล่าหาคนใหม่เนาะ
หาใหม่ก็ได้
หาคนที่เขารักจริงๆอ่ะ
โอ้ยพี่เจมส์
หลังที่หลังเนี่ยไปหาจีบใครมั่วตัวนะถามก่อนว่ามีผัวยัง
หืม
ดมดมหน่อยดิ กินไหม
ไม่กิน
ทำไมไม่กิน
โอ้ยพี่ตี
พี่ขอโทษน้อง
มันไม่รู้เรื่องอะไรมั่งหรือไงวะน่ะ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษเดี๋ยวพี่ซื้อกางเกงให้ใหม่
นี่ยุงกัดหางคิ้ว
หางเกี้ยว อุ้ย อุ้ย ไอ้มันโดนมันเจ็บมากเลยนะกูบอกไว้ก่อนเลย
เอาแม่งสักทีนึงลองลองไป แอปเปิ้ล
อุ้ย ไอ้ไอ้โอ้
พี่ตี
ก็ดูมันทำพี่ดิน้อง
แล้วพี่ไม่วางลงพี่เหรอ
พี่ขอโทษล้างก่อนนะ ก็เอามือถูสินะมันส้มหมดแล้วเนี่ยเอามือถูดิ
อันนี้มันเป็นค่าถูเออ
ล้างไม่ออก
พี่ตีพี่ก็
ไอ้เหี้ยน้ำส้ม
หาทำละ
น้ำส้มผสมสี
น้ำส้มธรรมดาเองน้องเอ๋ย
จะมันไม่ออกวะ
ผสมสีผสมอาหารนี่ผสมอาหารของแท้
น้ำส้มแม่งใครบอกคันร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ตอนไหน
เอาดูถูอีถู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 เอามือถู
น้ำไม่แดกเองที่บ้านไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่ตี
ออกแล้วน่ะ
โอเคทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เยอะๆครับบ๊ายบายครับทุกคนฝันดี see you.